สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ช่องบอเบียดัมซิ่งนะคะ วันนี้จะพามาดูของเล่นใหม่นะคะ เสี่ยเบียร์ ตัวว่าสิพาไปเที่ยวทะเลนะคะ ไปบ่ฮอด แวะซื้อรถบัส ว่าสิซื้อไปให้ป้าเราขี่ไปว่านแห ขี่ไปหาปลานะคะ
เอามุมกว้างเด้อ
อยากได้หลาย
ถ่ายมุมกว้าง
อะไร อยากได้หลายจนเก็บของเองแม่ เครื่องอะไรนะป๊าป๊า
เครื่อง
6BD1
175
175ซื้อเพิ่นจักบาทเนี่ย
200,000
ซื้อหรือขอ
ฮะ
ขอบ่ได้ติ
ใส่กล้องเอา200,000
โอ้ใส่ซอง คุณน่ะเจ้าของเพิ่น
กับบาเลียดพัดลมตัว
เออป่าเราก็จะถูกใจเนาะ
ไปใช้ม่องครับ
<laughs> สิบางคนไปเหมือนบ้านดิ เบิ่งมาคุ้มอนอัวเอาแม่อยากได้หลายคุ้มขนของลง ป๋าเรากำลังตามมานะคะ สิไปชลบุรีกับไปบ่หอดจ่อย จอดซื้อรถไปนำทาง เบิ่งนะของเพิ่น เพิ่นก็มาแถมไปน้ำรถเนาะของแหม่ <laughs>
ตั้งหัวนะ
เอาไว้เฮ็ดหยังไว้เฮ็ด
เอากรุงเทพขึ้นอีกละ
<laughs> บ่แม่นสิซื้อรถเพิ่นนี่เห็นของเพิ่นเต็มรถบ่
ว่าอยู่ถ้าซื้อเรื่องเราของหมดไปเลย
<laughs>
โอ้
เห็นของเพิ่นเต็มรถก็เลยฝ่าวซื้อ ให้เบิ่งข้างล่างนะคะ สิพาไปเบิ่งทางล่างโอ้ยปุ่นอะของเต็มรถเลยเอาเสียงคือแหบบัดนี้ ปลาเรากำลังตามมานะคะ สิมาขับเอารถเพิ่นว่า ฝ่าวมาเด้อปู่ <laughs> มีคนเอาของลงซอยของก็เต็มรถ เห็นของเพิ่นเต็มรถว่าแม่นเพิ่นสิแถมของเทิงรถให้นำติเนาะ ว้าวซื้ออย่างไวพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งอีกทางหนึ่ง เบิ่งน่ะของเพิ่นขนลงจากรถน่ะ ปู่เราขี่ไปหาปลาคือสิถูกใจเพิ่นเนาะคนไปเบิดบ้านเลย ไม่ไหวเลยนะเนี่ย เห็นรถมองได้กระจอดสื่อน้ำทาง บอกสิพา หมูไปเที่ยวทะเลกับบ่ได้ไป งืดอีหลีว่ะ มึงน่ะ ใกล้หมดยัง <laughs> ท่านพ่อเครื่องอยู่ บอกว่าให้มากินข้าวก่อนข้าวก็บ่ได้กินฟ้าว เออเจ้าของเพิ่นก็ยังว่าค่อยๆยกลงโอ้ย ฟ้าวขนของย่านเพิ่นเปลี่ยนใจบ่ขายให้บ่ โอ้ย ยาก ขับได้ปกติใช่ไหมนี่
ขับได้เดี๋ยวรอลุ้นกัน
<laughs>
มันจะไปถึงบ้าน
จะไปหอดบ้านบ่ค่ะ FC
กระบะเลด กันเลดมาเลย
เอ้ยบอกว่าไปกินข้าวก่อน
งานมันตายไปเลยเนี่ยจะเดี๋ยวผัวไหม
สาธุ สาธุ เฮ็ดประกันไว้ให้น้ำแน่เด้อ
ให้เขาได้ซิมของไหมนะ
โอ้ย คำเบาเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ โอ้ เบาหลายบ่ได้เดี๋ยวสิโยนเหล็กใส่ <laughs> เอ๊ะห่วย พัดลม ลมเปิดได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยว เอาหนึ่ง
เฮ็ดหยัง ทดสอบ ว้ายพัดลมติด <laughs> อะไรคือว่าเปิดให้มันเย็นนะที่แรก
โอ้
โอ้แล้วก็ฮ้อนอยู่
เสียแม่เนาะ
คุณน่ะ เออ มาคุมสื่อเพิ่น
แอร์เย็นพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้โหขนาดละ
ถึกใจปูเนาะ
เบาๆตัวนี้
เบาแต่เจ้าเพิ่นว่า
เอา
โอ้พัดลม แห้งดี ขนของลงเบิดแล้วสิสตาร์ทติดบ่เนาะบัดเทื่อนี้ สิว่าขนของลงแล้วขี่กลับบ้านบ่ได้เนาะ น่ะ เพิ่นมีรถหกล้อนำแม่นสิล้อซื้อรถหกล้อเพิ่นอีกติเนี่ย เห็นอีหยังก็ถามซื้อเบิดจักเงินอยู่ไส เริ่มเมื่อยละ ของเต็มรถลืมถ่ายให้เบิ่งตอนของเต็มรถ กินน้ำบ่ โอ้ย คือสิเมื่อยคักแท้สปอนเซอร์
บ่ได้สบายคือเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มึงดึงส่งขึ้นแน่นั่น โอ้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  อันนี้คนขาย
เอ้า
เอามีหดหนู
หนู ห่างเอ้ย
หนูบ่ปานใดดอกไว้แต่ยังมีงูนะ อันนี้คนขายเพิ่นก็ขานยกล่องน้ำแล้วล่ะเพิ่นก็เมื่อย อันนี้ก็คุ้มสิเอาของเพิ่น หาคนยกลงซอยกับบ่มี
ใครยุนเป็นชิ้น ใครยุนเป็นชิ้น
โอ้ไปล้างทำความสะอาด ดีๆนี่
นอนเลยเลยวะ มันสบายมัน
พัดลมก็เย็น
เพอร์เฟกต์วะ
ไม่หยังมันอีหยัง
อ๋อ
หาเรื่องเสียเงิน บ่ได้จมเลยเด้นี่บ่ได้จมเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่ตอนสตาร์ทเครื่องนะคะว่าสิขับกลับได้บ่ สำหรับคลิปนี้
อันนี้ก็
ฮะ
เดี๋ยวจะบอกนะ FT เบรกทิฟฟี่ก็ซีใหญ่ตลอดเส้นนะครับคันนี้ เครื่อง175นะครับเดี๋ยวเราติดตามครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับหอบพี่น้องหอบ
<laughs> เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปนะคะ ตอนขับกลับนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ